ขแปดเป็นเลขลาหูนะคะเออเลขแปดเป็นเลขลาหูเป็นเลขเงาคนเกิดเลขแปดจะมีสัมผัสจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะจริงๆแล้วเป็นตัวเลขแห่งความลุ่มหลงเลหเลี่ยม,ม,ม,มเป็นเลขแห่งลาหูเงาหรือว่าความงมงายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะโมโหเพราะว่าลาหูหรือเงาอะค่ะ ราหูคุณก็รู้อยู่แล้วเนาะนะคะเป็นเลขแห่งอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะแต่ฝรั่งอะคะ่ะเขาก็จะตีว่าเป็นอินฟินิตี้เป็นเลข8เป็นเลขดีใช่ไหมคะจริงๆเป็นเลขดีฟังดีๆนะฟังให้จบนะคนเลข8เลข8ใครที่มีเลข8ปประจําตัวค่ะคุณมักมีเซนที่แม่นมากๆคุณมักแบบรู้ว่าใครคิดดีคิดไม่ดีกับคุณนะคะคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองมันจะมีเซนมาบอกเพราะว่าคนเลข8คือราหูราหูคือเงา ะะเงาก็คือเหมือนเราแล้วมีเงาตามตัวค่ะก็จะมีเหมือนไพยกระซิบมีเงากระซิบมีสิ่งที่มาบอกคุณล่วงหน้าว่าเฮ้ยตรงนี้อย่าไปนะเฮ้ยอย่าเพิ่งออกจากบ้านนะหรืออะไรแบบนี้ค่ะจะเป็นเซนต์ประมาณนี้นะคะคนเลขแปดจะมีอยู่แล้วทีนี้คนเลขแปดค่ะจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีบุญมาเกิดนะคะบางคนก็มองว่าโอ้โห oh, ชีวิตทั้งชีวิตโคตรลาบากเลยนี่เหรือบุญให้ไปมองดีๆฟังนะคะให้ไปมองดีๆ คำว่ามีบุญมาเกิดคือเราก็ต้องเบิกบุญให้เป็นคนหมายเลขแปดเพราะเรามีเงาบังอยู่เหมือนเรามีบุญแต่เราแต่บุญนะะ่ะไม่สามารถออกมาใช้ได้เพราะมีเงาอีกอย่างหนึ่งบังอยู่เพราะฉะนั้นคนหมายเลขแปดคุณนะะ่ะจะต้องรู้วิธีการเบิกบุญมาใช้นะคะคุณต้องรู้วิธีการสร้างบุญเบิกบุญตัวเองเพราะว่าจริงๆแล้วคนหมายเลขแปดะคะเกิดมาชีวิตไม่ได้ราบรียนนะคะชีวิตจะเจออุปสรรคชัดเจนมากๆ ขันแบบแบบแบบปุ๊บเหมือนพลิกพิก,พกชีวิตพลิกแบบหลายตลบอะค่ะอยู่ๆตกงานหรือว่าอยู่ๆแฟนเลิกอยู่ๆแบบเสียคนรักอยู่ๆแบบอุบัติเหตุอะไรก็ตามอะค่ะประมาณนี้ค่ะที่แบบพลิกผันสุดๆอะค่ะครูไม่ได้ไปไทายอดีตของคุณแล้วนะครูกำลังจะให้แค่คุณรู้ว่าครูพูดถูกไหมสิ่ง ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราเจอค่ะมันไม่ซ่อนสิ่งดีเอาไว้นะแต่เราอาจจะไม่ได้มองเห็นนะคะวิธีการเบิกบุญอย่างที่ครูบอกค่ะใครที่เป็นคนพุทธก็ให้สวดมนต์นั่งสมาธินิดหน่อยหรือไม่ก็คือฝึกนิดนิดหน่อยหน่อยอะคะ่ะเอาเงินใส่มือแล้วหยอดกระปุกเพื่อนําเงินนะคะครบปีหนึ่งก็เอาเงินไปทําบุญหรือเอาเงินไปไถ่ชีวิตโครกระบือทําบุญนะคะเราก็ต้องเลือกด้วยนะคะว่าเราจะทําบุญที่วัดแบบไหนวัดปฏิบตับติไหมวัดเอาไปสร้างอะไรเราก็ต้องมีเหตุและผลไม่ใช่ว่าทําบุญสนะุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ เราไม่จําเป็นต้องทาบุญที่วัดเฉยๆก็ได้เราไปสามารถไปทําบุญกับพ่อกับแม่กับคนยากจนคนด้อยกว่าเราคนพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าเกิดเงินไม่มีโอ้ยครูเน้นทําบุญทุกวันนี้จะกินก็ไม่มีอยู่แล้วครูถึงเน้นว่าสวดมนต์นั่งสมาธิคือดีสุดนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิคิดดีพูดดีทดําดีฟังธรรมะฟังสิ่งดีๆฟังพระเทศนี่คือดีสุดแล้วคะ่ะไม่ต้องจ่ายเงินนะคะแล้วเป็นบุญใหญ่สุดวย คุณเอาเงินไปทําเป็นล้านกับคุณนั่งฟังธรรมะปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิคุณคะโอ้โหบุญบางทีมากกว่าล้านอีกนะคะ